เครื่องดนตรีจีนมี 21 สายค่ะ
มี 21 สายนะคะ แล้วก็วันนี้ที่มาบรรเลงเนี่ยก็คือเป็นเพลงของจีนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเพลงไทยที่มาประยุกต์ด้วยค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้จะอยู่กับเราระหว่างที่คนกำลังแบบว่านะคะเลือกซื้อของอร่อยที่ในงานก็จะบรรเลงไปด้วย ความยากง่ายเป็นยังไงบ้าง การเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้
ก็เริ่มแรกก็จะยากยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าต้องแยกประสาทนิ้วของแต่ละนิ้ว แล้วก็ถ้า เล่นไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกว่ามันสนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมมันเหมือนเพลินนะ 21 สายเพลงหนึ่งเนี่ยทุกๆเพลงเขาใช้ครบทุกสายเลยไหมคะ
แล้วแต่เพลงค่ะ แต่ส่วนใหญ่ใช้ครบค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ใช้ครบเลย เล่นมากี่ปีแล้วคะอันนี้
เล่นมา 3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วเก่งมากนะคะ แล้วก็ได้โชว์ด้วยอ่ะตอนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่2แล้วเนาะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมเนาะโอเคเดี๋ยวมีเพลงเพราะๆนะคะ จากการแสดงกู่เจิงของน้องพร้อมนะคะ มาให้ทุกคนในงานได้ฟังกันด้วยนะคะเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ เชิญเลยค่ะ